สังคมวัยเรียนไม่ปลอดภัย แก๊งตบเข็มอาละวาด เที่ยวดักขโมยเข็มตาสัญลักษณ์ของโรงเรียนต่างๆ โพสต์ลงโซเชียลอวดกันด้วยความภาคภูมิใจ คนเห็นก็นึกในใจว่าทำไปทำไมวะ ล่าสุดเหิมหนัก โดนแฉไปสูบบุหรี่มั่วสุมกันที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องราวเป็นยังไง Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวแก๊งตบเข็มอาละวาด โดยสมาชิกก็จะเป็นระดับนักเรียนนักศึกษา ตั้งแก๊งรวมกลุ่มกันไปดักตบเข็มจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆ และแน่นอนว่ามีการข่มขู่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายค่ะ โดยเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นใจกลางกรุงค่ะ หลังจากก่อเหตุโพสต์ลงโซเชียล อวดศักดากันซะนึกว่าเท่มาก แต่ว่าเรื่องนี้นะคะได้สร้างความหวาดผวา ยิ่งเวลาหลังเลิกเรียนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเจอแจ็คพอตตอนไหนล่าสุดนะคะได้มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะ ออกมาแฉพฤติกรรมของแก๊งตบเข็ม ได้เข้าไปนั่งมั่วสุมที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยผู้ใช้ Twitter รายนี้นะคะ เล่าว่านักเรียนนะคะเข้าไปมั่วสุมทั้งสูบบุหรี่แล้วก็ส่งเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนมาหลายเดือนแล้วค่ะ เรียกได้ว่ามากันแทบทุกวัน ยกเว้นวันไหนที่ฝนตกก็ไม่มา ให้เจ้าหน้าที่ไปไล่แล้วแต่ก็ไม่ไปซะงั้น หรือถ้าไล่นะคะก็ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมานั่งมั่วสุมกันใหม่ค่ะโดยจุดที่สร้างความเดือดร้อนนะคะ ก็คือข้างตึกของสโมสรคณะค่ะ ทั้งที่มีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะ แต่ว่ากลุ่มคนพวกนี้สนใจที่ไหนล่ะ นั่งสูบกันอย่างไม่เกรงใจใคร แถมยังทิ้งขยะไว้ด้วยค่ะ ผู้โพสต์ระบายว่าบัวมีสี่เหล่าแต่ขอเพิ่มเหล่าที่ห้า เป็นบัวใต้คอนกรีตเสริมเหล็กเลยทีเดียวค่ะทำไมถึงรู้ว่าเป็นแก๊งตบเข็ม ก็เพราะว่าเห็นใน ไอ จี Story ของคนที่เคยโพสต์อวดประกาศศักดา ว่าไปตบเข็มโรงเรียนอื่นมาได้ พบว่ามานั่งมั่วสุมอยู่กลางคณะสัตวแพทย์นี่แหละค่ะ แค่เห็นเก้าอี้ก็จำได้แล้ว เคยมีเคสคนที่ไปเตือนนะคะ กลับโดนหาเรื่องกลับด้วยซ้ำค่ะ โดยแก๊งนี้นะคะ จะรวมสมาชิกจากหลากหลายโรงเรียน เรียกได้ว่าพออยู่รวมกันแล้วตัวใหญ่ขึ้นเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้ก็ได้ผ่านตาอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรนะคะ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งอาจารย์ได้โพสต์ว่าได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังผู้บริหารมหาวิทยาลัยไปแล้ว และหวังว่าทางจุฬาจะให้เจ้าหน้าที่รปภมากวดขัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์มั่วสุมแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อนิสิตแล้วก็บุคลากรของจุฬาเองด้วยค่ะ ส่วนเรื่องพฤติกรรมการตบเข็มนั้น นายอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าขอเวลาวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้านก่อน แน่นอนว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ กำชับไปยังสถานศึกษาทุกแห่งแล้วว่าให้เฝ้าระวังนักเรียน ให้เกิดความปลอดภัยในทุกมิติ จากนี้นะคะจะมีมาตรการการป้องกันนักเรียนอย่างแน่นอนค่ะ Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ